หมูยังอ่ะ มูมูมาหมูมา
เป็น
เอายังหมูยัง เอาเรียกมาให้หมด เอามา เออ
เป็นคาราเมล
มา ถ่ายรูป
มาเร็วถ่ายรูป
ดูดิ มา นั่งไปเลยเด็กจานนั่งไปเลย
นก
เอาเด็กๆไปนั่งสิ
มาเร็ว เร็วเร็วอย่าเพิ่งดิ
เอายัง เอายังเอาเด็กๆไปนั่งล่าง นับหนึ่ง
นับแล้ว
เป็นคาราเมล
นับสอง
มันมันล้นไปบ้าง
โต้ค่ะ
มาแล้ว
พร้อมยัง
ไปถึงข้างหน้าอีกไหม
ได้อยู่
ข้างหน้าอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
ได้เปล่าตรงนั้น
ลองอยู่ตรงไหนนะ
ได้แล้วเนี่ยไม่ได้ ไม่เห็น
เห็นไหม
ไม่เห็น
พี่ฟุกนั่งตรงตรงนั้นได้
มันได้
ได้ได้พี่ฟุกเห็นเปล่าโอเคครบนะ พร้อมนะโอเค
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านเรือ เริ่มยามดีเปรมปรีชื่นชม สุขสมนิยม
เป็นประตูใหม่แน่
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายแล้ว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 ถ่ายอยู่ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้วอ่าโอเค โอเค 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 โอเค
ต้องมาต้องมาเลย
หนึ่งสองสามยิ้ม
เอาไปเถอะ
โอเค ถ่ายแล้ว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  ถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วยหนึ่งสองสาม
มันใกล้ไปว่ามันไกลอ่ะ
ไม่ก็ออกไปสิ
เมื่อกี้มันยังไกลอยู่
หน้าทางนี้แหละ หนึ่งสองสาม โอเค เรียบร้อย ถ่ายแล้ววิดีโอแล้ววิดีโออยู่ถ่ายรูปถ่ายรูปไป ไป โอเค
แต่เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
อย่าเพิ่งเอาเองเพิ่งรีบเอาเองเอาเบอร์หนึ่งก่อน
ผมก่อนนะ ดีไหมเนี่ย
นี่ไปตรงนู้นดิ
โอ้แกะยากจะบอกให้ ขยันต่อ
เฮ้ยพี่ตรงเขาจะร้อนใช่เหรอจะร้อนใช่เหรอหันหน้านู่นกล้องอยู่นู่น
อะไรเนี่ย
อะไรมาแปะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยไม่มีมีดไกลๆไม่
แกะแกะรอไปเลยไหม
มันมาแล้วเนี่ยไม่ต้องแกะหรอก
เขินนะเขินนะรู้แล้วว่าเขินอ่ะ
แปลกเนาะตัวนี้พี่รุ้ยังไงไม่รู้นะตัวอย่าเพิ่งพี่ เนี่ยพี่รุ้
เดี๋ยว
ว่าคนนี้นะพี่รุ้ใช่ไหมเย็นดิ
ตื่นเต้นไปด้วย
หันหน้าไปหากล้องสิ
แหกมาเลย
อะไรอ่ะพี่รู้
อยากรู้อยากรู้
กันไกลอยู่ไหนวะต่อหยิบกันไกลตรงนี้หน่อยเด็กมีป่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะที่ฉีดห้องเหรอ
เออ
โอ้โห
ฉีดผ้า
โอ้โหฉีดผ้า
คาดหวังนะ
ของผู้หญิงลิฟ
แล้วฉีดยังไงอ่ะฉีดเตารีดผ้าเหรอ
ไม่ฉีดฉีด
เออ
ใช่ใช่
อยากฉีดตรงไหนก็ฉีดเพราะว่าเขาได้สินค้าออกมา
เนี่ย
อันนั้นน้ำหอมของผู้หญิงอีใส่ได้
อ๋อ นี่ของขวัญ
ไม่ว่า
สอง
เบอร์สองใครอ่ะ
เบอร์สองใคร
นี่ไง
เบอร์สาม
ฉันฉันรอรองเท้าจ้า ปล่อยมาก
อ้าวรู้ได้ไงพี่รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ก็รู้แล้วฉันรองเท้า
จับก็รู้เลยเหรอ
อยากได้เหรอ
เออใช่เลย
มันคืออะไรอ่ะ
อยากได้จนยังไม่รู้
อ๋อนี่ไง จะวางรองเท้า
challenge ได้มาถึงสามร้อยป่ะเนี่ย
เก้าเก้าจ้ะ
อ๋อ
เอาไปเจ็ดไหมเบอร์สามเบอร์
สองเก้าเก้าก็ยังไม่ถึงสามนะ เอาบัตร เอาบัตรก็เอาของใครของอินเดีย
แต่ขอ challenge เนี้ยถึงไหมสามร้อยอ่ะ
ปากแตกพอดีเลย
เดี๋ยวนะแกะกล่องละมาสี่มันก็อยู่ห่างนะ
ก็เรียกเบอร์แม่
อะไรอะดูแม่ทำดิ
ทำไมอ่ะ
อะไร ไม่คิดไม่คิด
ไม่คิดว่าลูกจะได้
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ใครบอกว่าของกินห้าง
โอ้โห
ใครเนี่ย
ใครเนี่ยของกินห้างเหรอ
ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
ใครบ้านไหนบ้านไหน
ไม่รู้
challenge challenge
ไหนบอกห้ามของกิน
เอาหกแล้ว ไม่ทำไมห้ามของกินอ่ะบอกตอนไหนเออ
เออแกบอกยังบอกว่าเออในไลน์กลุ่มไม่
เอาเลย
เฮ้ยจ่ายไม่อยู่ห่างนะตอนนี้อยู่ห่างนะ
ไม่รู้กันไหนไม่รู้อะ
ได้ไปแล้ว
ดีดี
มีใบเสร็จด้วยนะ
ไม่รู้กูจะทำอะไรได้อีท
ต้มมาม่า
อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
หม้อต้มมาม่า
เก้าเก้า
เหมือนที่เราเคยซื้อเลยตอน
หม้อต้มมาม่าไฟฟ้า
ถึงไหมอ่ะ
ฮะ
ถึงไหม
สองเก้าเก้าดูเปิดดู
แจกงานรถแจก
มีเงินเพิ่ม
หม้อต้มไข่
หม้อต้มมาม่า
ก็มันมีที่ใส่ไข่ด้วย
เขารู้ช่วงนี้ไม่กินมาม่าบ่อย
มันได้หลายอย่าง
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ห้าห้า
เนี่ยเบอร์สี่แล้ว
ห้า
ระวังนะอย่าระเบิด อย่าเขย่านะ
เปล่า
โอ้ย
อุ้ยมีไวไฟด้วยอ่ะ
ไฟด้วย
นี่ไม่ตาไวไฟเหรอ
มีตาไวไฟอ่ะ
บอกแล้วว่าเขาจะเก็บแต่ตังค์ไม่อยากมา
เฮ้ย เค้กอยู่ตรงนี้ไปเอามาดิ
โอ้โห
โอ้ ไม่การ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ขนม
โอ้
บ้านนี้ของกินทั้งนั้นเลย โอ้บ้านนี้ไม่คิดเลย
บ้านนี้
บ้านนี้ไม่คิดเลย
รู้รู้ว่าพ่อชอบนะรู้ว่าพ่อชอบ
อีกกล่องฟักออกมาให้หมด
เบอร์หกเบอร์หกเบอร์หก
พ่อสบายหลายเดือน
ความสบายอะไรเนี่ยเลย
ดูบินด้วยการไม่ได้กินนะพ่อกิน
เดินไปนู่น
อะไรอ่ะมันต้องมี
พ่อโอเค
หลบกินรอนานเลยเอาไปกินตอนเดียวนะพี่ให้
อะไรอ่ะ
กรอบรูปเหรอ
เครื่องฟอกอากาศ
แข่งไปเสร็จแล้ว
น่ารักมากไง
ฟอกอากาศ
อะไรอ่ะ
อโรมา
ลืมนึกว่า
มันเปิดไฟได้ด้วยนะ
นะ
มันเปิดไฟได้
เบอร์หก
เดี๋ยวอากาศเหรอ
ตามพี่แล้วตามพี่แล้ว
ใหญ่
ไอ้กล่องนี้ของใครอ่ะ
เป็นกลาง
ไอ้เอกไปไหนเลย
การใส่ชื่อนะ
ไม่เสียไม่เสียแน่นอนน่ารัก น่ารักของเลยอ่ะ
อะไรจะรีบเลย
ไอ้ของนี่
สติ๊กเกอร์
ต่อเอง
สติ๊กเกอร์
ขยันหากล่องด้วยนะ
พี่การ
โอ้ยกล่องกี่อันเนี่ย ใช้กี่กล่องเนี่ย
นี่กล่องใต้ถุนแม่
เออมาแล้วขึ้นบ้านใหม่
เอาไว้ไหน
นั่นแหละเปิดเปิดฝา
ลืมเลยลืมลืม
เบอร์
อ๋อเบอร์เบอร์บนนอนไง
ที่นอนประโยชน์
เห็นไหมมีที่เรามีประโยชน์
อ่าที่นอนปิกนิกประมาณนั้น
มีกระจู้ด้วยนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไว้ไว้ใช้เวลาพี่นัดไล่ออกจากห้อง
เอาไว้ใช้
เออใช้เงินแน็กมาวะเนี่ย
ทำงาน
ตาใครตอนเบอร์แปด
แปดน้องเติร์ด
อ่ะเติร์ดของแม่
ไม่รู้เลย รู้กันหมดเลยเหรอ
อะไร
อะไร
นี่รู้
เหมือนรองเท้าเลยอ่ะ
แน่นๆใช่ของดี
โอ้ย
โอ้
แอบไปใส่ใจเลย
ไอ้วัวเติมได้ใส่เลยอ่ะ
challenge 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 หาร
ตอนแรกว่าจะถ่ายแล้วลืม
หาร
คนละร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดเลยคนละร้อยจบ
หาร challenge
บอกแล้วได้ของแม่ไงแม่ยังฟัง
ตอนแรกจะใส่แบงค์พันแล้วลูกได้เลยบอกว่ามอบมาห้าร้อยพอ
challenge เลย challenge เลย
ของใครต่อไป
พี่โกงวิ่งไปแอบใส่ด้วยนะ
เพ่เพ่เพ่โอ้ยกรีดแน่เลย
โอ้ยต้องใส่อะไรอ่ะของใครอ่ะ
ของของของจากไหนอ่ะของของรายงานแต่ง
ซื้อมาไง
เดี๋ยวนั้นนะพี่เห็นกล่องเยอะเลยพี่ถามของใครอ่ะของแกะเลยแกะเลยโอ้ยสวยกล่องที่หนูมัน
พี่ไม่เอาว่าฟังเอา
แกจะเอาหม้อฟาร์มเฮาส์ลงมาจาก
อุ้ย
น่ารักไหม
นะเราต้องดูกล่องข้างในจริงหรือเปล่า
ไม่จริงจริงจริง
โคมไฟมินิมอล
แกะอะไรอะไร
เออไม่ถ่ายรูป
นี่ที่นอนนี้
จริงหรือเปล่า มาดูก่อน
เบอร์สิบ
มีแม่เครื่องฟอกอากาศครบยังเนี่ย
เหลืออะไร
นี่
เหลือไฮไลท์เหลือไฮไลท์
กูได้มันลมก็ดีใจ เปิดนี่เลยเปิดนี่เลย
เออเนี่ยเปิดเลยเสียบเลยของใคร
มาเลย เปิดเลย
คอหักคอหัก
โอ้ยยกดีๆเดี๋ยวพัง
ยกแบบมีแรงด้วยนะ
ยกทำท่าหนักเลยดิ
มันหนัก
มันหลูที่โบไงลูก
โบแพงด้วย
ใช่มันหลูที่โบ
หรือว่าไอ้สามร้อยมันอยู่ที่โบอะ
เออ
สองร้อยแล้ว
ตังหรือเปล่า
ลมมันลม
ฝาชี
มาเลยมาเลย
อย่าให้รู้นะว่าเอาของที่บ้านมา
ลม
เฮ้ย ไม่น่าใช่แล้วว่ะ
ไม่ใครพูดว่าฝาชีวะ
เนี่ยขวา
ฝาชี
ไหน
รู้ชะตา
ฝาชี
รู้ชะตา รู้ชะตา
ไม่ถึงสามร้อยเอา
เถิงเถิงค่าค่านี่ก็เป็นร้อยแล้วค่าห่อ
ค่าห่อ
ข้าวห่อพี่ปุ๊กไม่ได้
โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ ไม่มันเวลาแล้วว่าขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหม
ก็นี่เลยเข้ากับบ้าน
ทำกับข้าวเสร็จอ่ะ
สีก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซักด้วยนะ
ที่หอ แล้วแม่อยากได้ที่ตักผงเหรอ ก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่
มันก็น่าจะน่าง่ายกว่าอันนั้นนะ
โอ้โหข้างล่างเลยไม่มีเสียงเลย
ข้างล่างอีก
ข้างล่างเฮ้ยอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นเงินเฮ้ยเฮ้ยอาจจะเป็นเงินเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น แน่นอนเงิน
เอา โอ้โห
คืออะไร
เสื้อทำครัว
ฐานฐานเดี๋ยวไม่เหมือนพัดลม
ทำไมไม่บอกว่าให้แกะมาก่อนจะได้เลย
หาตั้งนาน
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วให้แกะมาก่อน
บอกแล้วว่าไม่รู้ถึงร้อยจริงไปถึงสองสามร้อยจริงปะ
สามร้อยพอดีเป๊ะเลยพี่คำนวณอยู่
ตรงไหนวะ
ไอ้นี่ห้าสิบไอ้นี่ร้อย
ฟูกร้านทุกอย่างยี่สิบจ้า
ดี ไอ วาย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย
ใส่น้ำให้ด้วย อ๋อจะได้เพิ่ม
พี่ ฟุ๊กเคยเข้าร้านทุกอย่างยี่สิบเปล่า
ถ้ารู้เนี้ยของมาปั่นมาดีกว่าเกือบจะเอาไอ้นี่มาแล้วเตา
ได้ครบเซ็ต
เราเราจับสลักสงกรานต์ด้วยปะล่ะ จะได้แก้แค้น
นี่แก้แค้น
ผมกินได้นะ
กินได้
นี่ เออ
โก้
นี่กินได้กินได้ ไม่แต่เนี้ยก็กินได้หลายวัน
เนี่ยมีโก้เขาตู้เย็น
ไม่พี่ว่าหิวแน่เลย
เอาไปกินที่ห้องได้
ได้ได้ได้ยาวเลย
กินแบบนี้ปะล่ะกินแบบนี้ป่ะ
ใครเป็นคนบอกให้หนู
มันสองคนนี่คือแบบว่าย่อยยับกันเลยนะ
แล้วดูของเดียว
บอกแล้วอย่าเล่นอย่าอย่าเล่นแรง
กินแห้งเลยแหละ นี่แล้วมันบอกว่าพี่แบบไม่ทำหรอกไม่ร้ายกันหรอก
เลมอนมันหวังลึกๆนะว่าพี่ชายอาจจะใส่เงินไว้ค่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
เลมอนมันอุตส่าห์หวังลึกๆว่าพี่ช อาจจะใส่เงินไปข้างล่าง
ใครใครก็ว่าพี่ชายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้จะไป
ไม่ได้ไม่ได้แม่ช่วยห่อนะ
อะไรที่ก็บอกว่าโลมันโวโลมันโว
ขายขายขาย
กระดาษอย่างเยอะเลยโลมันโวมองเห็นฝาชีแล้ว
มันตะปานแล้วหนูมันตะปาน
ตะลิมันเห็นฝาชีแล้ว
โอ๊ยทำไมแล้วมาดูเทียบเทียบของคุณแม่กับเทียบของพี่
แม่อร่อยค่ะคนได้นะสินะ
ดีเลยเป็นคนทำกับข้าวด้วยคนนี้เขาเป็นข้าวทำงานบ้านไง
ได้ไม่มีใจ
เอา
อุ้ยนี่เข้าแพงเข้าแพง
เอาถอดเนี่ย
เดี๋ยวก็ถ่ายรูป
นี่มันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้แหละเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้มันมีปุ่มอยู่ดิมันได้อะไรสี
เฮ้ยไม่ได้ดีไปอ่ะ
ไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่ในกล่องมันมีอยู่แต่สีวิวหรอ
ลองใช้ของพี่อิงดู
เนี่ยเดียววันกัน
ได้ปะต้องลองดูกล่องว่ามันเปลี่ยน
รักกันรักเชียวน่ารักสุขภาพทิ้งได้เลย
น้ำยาไม่มีน้ำยา
เอาไม่มีน้ำยาให้ด้วย
ไม่ได้เลยกระโปรงกับเดี๋ยว
ใส่เอง
แล้วยังมีอันนี้อ่ะ
อันนี้กินได้
ใช่
นี่น้ำยาขอ challenge เอาไปเสร็จแล้ว
ข
ขอ challenge เอาไปเสร็จแล้ว
ร้อยจริงนะร้อยจริงอะโชว์
เปิดไฟได้ก็ดีนะ
เขาเรียกเป็นเงินสด
เออก็ใส่ไปดิ
ใส่ไปแล้วไงดูที่ตรงนี้จะมีอะไร
อยากได้อยากได้อะไร
อยากได้ของตัวเองวันนั้นพี่เขาแบบว่าฟิวเต็มที่นะอยากได้ของตัวเองไม่อยากจับนะอย่างนี้เลยพี่อิ๋วพี่พี่เลยพี่แบบสบายสบาย
เขาบอกว่าถ้าคุณได้ไปดูของผมกับ
เออ
เอากลับมา
ไม่แต่ลูกหมูชอบกินขนมหวาน
โอ้
ลูกหมูก็ได้กินนานๆกินกาแฟได้
เติมใส่รถ
เลมอนเลมอนเบาหวานขึ้นแน่เลมอนกินหมดเนี่ยเบาหวานขึ้นแน่อยู่หอได้หลายวันอ่ะ
โอ้ได้ไม่ต้องซื้อข้าว
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อข้าวกินได้อร่อยเนี่ยคนนี้อร่อย
หวานหวานหวาน
โลกแพ้กำลังคิดลูกเอ้ยแพ้ช้
นี่มันนิ่มอ่ะใช่นี่มันอร่อยมากเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อ
ไม่ไม่ไม่สีเลยสีแล้ว
ก็กล่องมันก็ระบุอยู่ที่ไงระบุอยู่ว่าสีเดียว
ออกสีเดียวก็สวย
ำเอ้ยเมื่อกี้บอกหลายสีนี่สีเดียวสวยแล้ว
มันมีสี่สีให้เลือก
ไม่แล้ว
สองร้อยสองร้อย
กำไรแล้วแม่กำไรเห็น
ตอนแรกกับพี่เปล่า
ได้เป็นเครื่องครัวเลยเนี่ย
เป็นบ้านใหม่เลยเหรอ
ใหม่คือเป็นเครื่องครัว
เฮ้ยบอกที่บ้านใช้สแตนไอ้นี่ไม่ใช่เหรอหวายไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นมินิมอลกว่ามันสวยกว่า
เขากินแค่ว่าจะทำเองได้
ดีนะ
เท่าไหร่อะเนี่ย
ต้องบอกราคา
อ้าว challenge ไม่ถึงแล้วอ่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย
แค่ห้าร้อยอะไรห้าร้อย
อย่าเพิ่งมาซื้อเท่าไหร่ก่อนซื้อเมื่อวานใช่เปล่า
แหม
เออซื้อแล้วซื้อแล้ว
ซื้อเมื่อวานตื่นเราซื้อตั้งแต่วันไหน
โอ้ความความความ
แล้วเขาไม่รู้คืออะไรอื่น
นี่ไง
เอาบ้านเขา
ไอไอฉีดผ้ามันเป็นกลิ่นผู้หญิงกับผู้ชาย
ไอ้สอง
เขียนอะไรนะ
นี่ติดก็ได้
ได้ไม่ได้บอกว่าจะใส่ลงไป
ไม่เร็ว
แจกแจก
เขียนรูปเขียน